โอ้โห สวัสดี สวัสดี โอ้โห แบบเมื่อกี้เนี่ยผมผมพูดจบไปแล้วนะฮะ พูดจบไปแล้ว ผมลืมกด stream โอ้แบบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ค ผมขออนุญาตเช็ค เช็ค เช็คก่อนนะ เออ ผมลืมกด stream เมื่อกี้เนี่ย ผมพูดไปจนจบเลยเมื่อกี้จนจบเลย คุณดูเส้นที่ผมขีดขีดขีดเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ผมพูดคนเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม เนี่ย อุ้ยตายหาแล้ว โอ้ขอผม <laughs> คือผมไม่ไลฟ์แบบนี้นานไงนะ ผมผมผมลืมกด stream นะนะครับ ต้องต้องขออภัยด้วย โอ้ยเอาซะเสียงแหบเลยนะเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมพูดไปจนจบเลยเดี๋ยวผมผมขอลบออกใหม่ก่อนนะฮะ เนี่ย โอ้คือ คือบางทีมันก็น่าโกรธตัวเองชะมัดเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้อันนี้คือ stream แล้วนะเนี่ยขึ้นทอดสดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยพูดจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลบอนุญาตลบก่อน เออเริ่มใหม่หมดเลยว่ะ บ้าเอ้ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างผมลบเนี่ยนะผมผมขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิดนะโควิดโควิดก็รักษาสุขภาพกันด้วยเสียงไม่มีแล้ว เสียงไปกับเมื่อกี้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว set set ใหม่หมดเซตใหม่หมดนะฮะ อ่ะโอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขำขำตัวเองนะ เออโอเค ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถพิมพ์ พิมพ์พิมพ์แชทเข้ามาได้นะ พิมพ์แชทเข้ามาได้เดี๋ยวผมตั้งสติใหม่ก่อน ผมขออนุญาตกินน้ำก่อนผมเจ็บคออ่ะผม ผมคอแห้งอ่ะ ผมพูดไปคนเดียวเมื่อกี้อ่ะแป๊บนึงโอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดี ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์นะ นะครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดี ตามหัวข้อเลยนะ ตามหัวข้อเลยนะครับ เทรด Bitcoin Future คือการพนันหรือว่าเทรดไม่เป็นกันแน่นะครับ อย่างที่ผมพาดหัวข่าว อ่า ไม่ใช่หัวข่าวหัวข้อไปนะครับ ซึ่งผมวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกเคล็ดลับในการใช้ leverage นะครับ อย่างชาญฉลาดนั่นเองนะครับ ใช้ leverage ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับใน เพจผมเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็บอกไปแล้ว ผมโพสต์ไปแล้วว่า ผมกำลังเทรดด้วย leverage นะครับ สามจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ ในเพจนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะ เมื่อเช้าเนี่ย ผมเทรดด้วยการใช้ leverage สามจุดห้า เอ็กซ์ แต่ความเสี่ยงเท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับโพสต์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะ นี่เลย เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเทรด Bitcoin Future นะครับ ด้วย leverage สามจุดห้า เอ็กซ์ แต่ความเสี่ยงเท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ถ้าราคาสามารถ break out ขึ้นไปได้ ผมจะมาไลฟ์สอนนะครับ ตอนนี้ราคาก็สามารถเชื่อ break out นะครับ ขึ้นมาได้แล้วนะครับ สามารถ break out ขึ้นมาได้แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ ราคา break out ขึ้นมา ผมก็จะมาไลฟ์สอนนั่นเองนะครับ ก็มาตามคำพูดแหละที่บอกไปเมื่อเช้านะครับ โอ้ยโกรธตัวเองไม่หายเลยนะครับ คือเราไม่ได้ stream แบบนี้นาน เราเราเราก็ลืมกด stream ไงนะครับ เราลืมกด stream นะครับ สวัสดีหนึ่งท่านที่ที่เข้ามาดูด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ การเทรดนะครับ Bitcoin Future นะครับ คือการพนันหรือว่าเทรดไม่เป็นกันแน่นะครับ ผมมักจะได้ยินหลายๆคนนะครับเขาพูดกันว่านะครับเทรด Bitcoin Future คือการพนันนะครับ โดยเฉพาะนะครับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ไม่ได้เป็นเทรดเดอร์ทั้งหลายเนี่ยครับนะครับ บางคนไม่รวมทุกคนนะบางคนเนี่ยมักจะพูดว่าบิตการเทรด Bitcoin Future การเทรด Future คือการพนันแบบนี้นะครับ แต่ซึ่งผมเนี่ยผมก็แอบคิดในใจไม่ได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาเทรดเสีย เทรดไม่เป็นแล้วหาที่ลงหรือเปล่านะครับ หาที่ลงเพื่อที่จะไม่ต้องโทษตัวเองแบบนี้มันก็แอบคิดไม่ได้เนาะนะครับ ซึ่งเวลาผมเจอคนที่พูดแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมจะไม่อธิบายนะครับ ผมจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อแบบนั้นแล้วนะครับ เขาเชื่อแบบนั้นแล้วนะครับ ต่อให้สิ่งที่เราพูดนะครับ สิ่งที่เราอธิบายเนี่ยมันอาจจะนะครับ ไม่ได้มันอาจจะนะ ฟังดีๆ มันอาจจะเป็นความจริง มันอาจจะเป็นความจริง มันนั่นมันหมายความว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ มันอาจจะเป็นความจริงมากแค่ไหนก็ตามนะครับ เขาก็ไม่ฟังหรอกนะครับ ถ้าเขายังไม่เปิดใจที่จะยอมรับมันนั่นเองนะครับให้พวกเขาเข้าใจแบบเดิมน่ะดีแล้วนะครับ มันดูน่ารักดีนะครับ ดูน่ารักดีนะ เราไม่จำเป็นต้องไปเหนื่อยไปอธิบายอะไรทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครยังเชื่อออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจนะครับว่าการเทรด Bitcoin Future เนี่ยนะครับ มันคือการพนันนะครับ ถ้าคุณยังเชื่อแบบนี้ให้ปิดไลน์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าปิดวิดีโอนี้ได้เลย ถ้าใครมาดูย้อนหลังนะครับ ไม่ต้องดูครับ เพราะเนื้อหาต่อไปนี้จะไม่มีประโยชน์ต่อคุณเลย นะครับ แต่ถ้าใครอยากดูนะครับ อยากรู้เทคนิคในการใช้ leverage เนี่ย เราก็มาเริ่มกันเลยครับ แต่ผมจะไม่พูดเลยนะไอ้เรื่องการพนันหรือว่าไม่การพนันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พวกเนี้ยเรื่องพนันพนันเนี่ยผมไม่ผมผมไม่พูดละนะครับ ใครจะเข้าใจยังไงนะครับ ผมไม่สนใจ นะครับ คนเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ ด้วยตนเองได้นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อในแบบของตน นะครับ ดังนั้นผมจะไม่เข้าก้าวก่ายใครนะครับ เทคนิคที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ คือเทคนิคที่เราสามารถ ใช้ leverage สูงได้ อาจจะใช้แค่ สอง เอ็กซ์ หรืออาจจะ สาม เอ็กซ์ อาจจะ ห้า เอ็กซ์ แบบนี้ หก เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ แต่ความเสี่ยงยังเท่าเดิม เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ใช้ leverage สูง สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ แต่ความเสี่ยงเท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมีเทคนิคไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยผมเห็นหลายคนเนี่ยนะ นะครับหลายคนเนี่ย เวลาเขาจะใช้ leverage แบบ ห้า เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ เนี่ย เขาก็ออก all in ไปเลย นะครับ ออก all in ไปเลย อย่างเช่นเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราเราเทรดด้วย leverage ห้าสิบ เอ็กซ์ ใช่ไหม ราคาปรับ นั่นหมายความว่าราคาปรับตัวขึ้น เอ่อ เป็นภาพเล็กหน่อย ดูไม่ได้ ดู อ่า ดูทองก็ได้อะดูทอง เนี่ยครับ สมมติว่าเราเทรด leverage ห้าสิบ เอ็กซ์ วิธีการคำนวณครับ เอาอัตราเปอร์เซ็นต์การเคลื่อนที่คูณ leverage เลยนะครับ ถ้า ราคาปรับตัวขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ราคาปรับตัวขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเอา ห้าสิบ คูณ หนึ่ง นั่นนั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าราคาปรับตัวลงมานะครับ สมมติว่าเราซื้อขึ้นกันแล้วกันนะครับ ราคาปรับตัวลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเอาหนึ่งคูณห้าสิบ นั่นหมายความว่าคุณขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า เราติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นั่นหมายความว่า ห้าสิบคูณสองเท่ากับ หนึ่งร้อย เราล้างพอร์ตเลย เราล้างพอร์ตเลยนะครับ แต่บางคนนะครับ อาจจะบอกว่าผมไม่ล้างนะ ผมไม่ล้างนะ ผมใช้ ห้าสิบ เอ็กซ์ ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลย ไม่ล้าง ที่ไม่ล้างเพราะว่ามันเป็นเลเวลเลทหลอกๆไงครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดูสั้นๆ ก่อนที่ไปดูเทคนิคกัน ตัวอย่างคุณใช้เลเวลเลทอย่าง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อย่างเงี้ย โดยใช้โหมด Cross Margin นะครับ ที่มันที่สามารถลากได้เพราะคุณ ใช้โหมด Cross Margin แต่โหมด Cross Margin ของคุณอ่ะคุณไม่ได้ออกเต็มจำนวนนะ เต็มอัตราทุนของคุณนะ คุณออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้การติดลบของคุณเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ เวลาเปอร์เซ็นต์มันไปเนี่ย เวลามันโชว์ภาพมันโชว์เนี่ย มันไปแค่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่กำไรสุทธิเนี่ย ไม่กี่ x เองอะไรแบบนี้ ก็เท่ากับ หนึ่ง เอ็กซ์ เพราะว่าคุณออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตใช่ไหมเอามาดูตัวอย่าง อันนี้ผมพิมพ์ไว้ก่อนผมนอนเมื่อคืนนะนะ ตอนนอนเที่ยงคืน นะครับ สมมติว่าคุณมีทุนหนึ่งร้อยบาท นะครับ คุณมีทุนหนึ่งร้อยบาท แต่คุณออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่สวยนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์เขียนแล้วก็เนี่ย แล้วคุณออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แบบนี้นะครับ คุณออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ โดยใช้ leverage หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมคำนวณให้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 ดูก่อน ถอยกลับมาใหม่ก่อน ถอยกลับมาใหม่ขออภัย สมมติว่าคุณมีทุนหนึ่งร้อยบาท คุณใช้ leverage หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นั่นหมายความว่าคุณสามารถออกได้ ออก ออเดอร์ได้เนี่ย ออก position ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้นะครับ แต่คุณไม่ได้ออก หนึ่งหมื่น บาทเลย คุณออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น เนี่ย ไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย เนี่ย อัตราที่ออกไปเนี่ยมันเท่ากัน ผมจะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะหลักการ margin นะครับ ถ้าอธิบายเนี่ยมันยาว ตรงนี้ก็คือสำหรับคนที่เข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจ นะครับ ให้ไปศึกษาการเทรด margin ให้ถ่องแท้ แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด ถ้าราคาปรับตัวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ราคาปรับตัวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าคุณใช้ leverage หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ภาพที่มันโชว์มันจะโชว์ ห้าร้อย แต่กำไรสุทธิของคุณเนี่ยมันคิดออกมาเนี่ยมันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นั่นหมายความว่าคุณใช้ leverage แค่ หนึ่ง เอ็กซ์ ไม่ใช้ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ จริง นะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตรงนี้ไม่เข้าใจให้กลับไปศึกษาการเทรด margin ให้ถ่องแท้ แล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ หลักการเทรด margin มันคือการยืมเงินของคนอื่นเขามาเทรดครับ และการเทรดขาดทุนเนี่ยเราสามารถทำขาดทุนได้เฉพาะทุนของเราเท่านั้น นะครับ แค่ทุนของเราเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำเงิน ที่เรายืมมาเนี่ยขาดทุนได้ เห็นไหม เรามีทุนหนึ่งร้อยบาท เรามีทุนหนึ่งร้อยบาท แต่ออกได้ หนึ่งหมื่น นั่นหมายความว่า คุณสามารถทำขาดทุนได้แค่ตรงนี้ ไอ้ส่วนที่ยืมมาเก้า เก้าพันเก้าร้อยเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะทำขาดทุนได้ นะครับ ดังนั้นมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่า liquidation ออกมาไงฮะ การที่เราสามารถทำขาดทุนได้แค่ทุนจริงของเราเท่านั้นเนี่ยนะ สมมติว่าคุณมีทุนหนึ่งร้อยบาท คุณทำขาดทุนสูงสุดเท่าไหร่ ก็ได้หนึ่งร้อยบาท คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ มาดูกดเครื่องคิดเลขความรู้ประถม กดใน ในเว็บ Google เนี่ย คุณก็หาดูสิ การคำนวณเปอร์เซ็นต์มันมีเว็บคำนวณให้คุณอยู่แล้ว คุณมีทุนหนึ่งร้อย ขาดทุนหนึ่งร้อยบาท นะครับ ได้แค่จำนวนเงินของคุณ คิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ มันคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นนั่นหมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเทรดขาดทุนติดลบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าคุณไม่ใช้ leverage หลอกแค่นั้นเองนะครับ เพิ่มโหมด cross margin นะครับ ให้เงินมันเข้าไป ตรงนี้ไม่อธิบายเพิ่มแล้วเนาะนะครับ ไม่อธิบายเพิ่มแล้ว นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับตรงนี้นะครับ เห็นคนอื่นเขาใช้ leverage เยอะๆนะครับ เจ็ดสิบห้า เอ็กซ์ แล้วคุณไปใช้ตามเขาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอร์ตตัวเองแตกเนี่ย แต่คำกล่าวที่ว่านะครับ เราอย่าฝากฝากชีวิตไว้กับใครนะครับ ถ้าคุณคิดจะเทรดแบบไม่รู้อีเหน่อีเหน่เลยนะครับ เทรดตามคนอื่นนะครับ ชีวิตคุณอาจจะพังเลยก็ได้นะ เงินทองหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ ไม่มีใครรักตัวคุณนะ คุณฟังไว้เลย ไม่มีใครรักตัวคุณเท่าตัวคุณเองหรอกนะครับ หายากครับคนที่รักตัวคุณเท่าตัวคุณเองนะ ฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อไป ไปไปมากกว่านี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเทรดอ่าเลเวลเลทสไตล์ผมกันกันก่อนเลย ไม่ใช่กันก่อนละกันหลังเลยล่ะนะครับ พูดไปยาวเลยนะนะครับ มาดูเทคนิคการใช้เลทที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ ผมขอ กดออก เริ่มใหม่เลย อันนี้ผมสาธิตไปเนาะ อ่ะสมมุติผมเริ่มแรกเนี่ยผมใช้เลเวลเลท หนึ่ง เอ็กซ์ เริ่มแรกเนาะ เอ่อ เริ่มแรกแบบนี้ นี่คือ position ที่ผมออกในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ราคาเหมือนจะแบบระยะสั้นจะย่อลงมาเลยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำทันหรือเปล่านะนะครับ ก็พยายามที่จะทำให้ทัน เมื่อกี้ก็ไม่ได้กดบันทึกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้กดไลค์ด้วยนะครับ มาดูพอร์ตของผม อ่ะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ เนี่ย มาดูพอร์ตของผมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมมี เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปรับใหม่ เออ ค่อนข้างเวอร์เลยว่ะนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยพูดสดิบดีเลย มาพอมาไลฟ์เนี้ยมัน มันเหมือนอะไรว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะทำให้แบบเพื่อนๆแบบ <laughs> งงได้เนาะ กับคำพูดผมเนี่ย ต้องขออภัยด้วย อ่า ตอนนี้เนี่ยผมมี balance นะครับ อยู่ใน Account เนี่ยอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด บี ซี นะครับ ใน Position Margin อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ ยอดที่สามารถใช้ได้นะครับ ที่ไม่อยู่ใน Position Margin เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองเจ็ด ทีนี้เทคนิคของผมก็คือ เวลาผมเข้าเทรดแบบนี้เป็น Position แรก ตอนนี้ผมมี Position เดียว มีแค่ Position เดียวตอนนี้ นะครับ สิ่งที่ผมจะทำเมื่อผมมีกำไรแบบนี้เนี่ย ตอนแรก Stop Loss ผมจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย Stop Loss ผมจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ใช่ไหม ผมจะเลื่อน Stop Loss ของผมเนี่ยมาไว้ด้านบน นะครับ มาไว้ด้านบน แบบนี้นะครับ พอผมเลือก Stop Loss มาไว้ด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยปั๊บ ผมจะปรับ leverage ของผมเนี่ย มันเป็นจาก สอง เอ็กซ์ เป็น หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กด confirm ปั๊บแบบนี้ ทีเนี้ยคุณมาดู position margin ของผม ตอนแรกมี ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใช่ไหม ตอนนี้ position margin ของผมมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า แต่ยอดที่สามารถใช้ได้เนี่ย available balance เนี่ยมี ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า เห็นไหมฮะ มี ศูนย์จุดศูนย์หกเก้า นั่นหมายความว่า มันทำให้ผมมีเงินเนี่ย สามารถไปออก position อื่นได้ สามารถไปออก position อื่นได้ เพราะว่า position นี้เนี่ย ก็จบแล้ว ต่อให้ราคาดิ่งลงมานะ มันก็จะ stop loss ที่ผมตรงนี้ นะครับ ราคาก็จะ stop loss ให้ผมตรงนี้ เพราะ position ผมอยู่ตรงไหนผมอยู่ข้างล่าง แต่ stop loss ผมเลือกเป็น stop profit มันอยู่ข้างบนไง ราคาดิ่งลงมาปั๊บ ผมยังมีกำไรนิดหน่อย เห็นไหมยังเหลือกำไรนิดหน่อย ไม่ขาดทุนทุนไม่หาย ดังนั้นเนี่ย เมื่อต่อไปเนี่ยนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปกราฟมีการเคลื่อนที่อาจจะปรับตัวขึ้นสวนปรับตัวขึ้นแล้วนะ สมมตินะ ผมเนี่ยก็สามารถเอาทุนตรงนี้เนี่ย ทุนตรงนี้เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ย มาออก position อีกได้ อาจจะเป็นสัญญาเดือนหกแบบนี้ เวลาใช้เนี่ยนะครับสำคัญอย่าใช้ cross margin นะ ให้ใช้ isolate margin นะครับ ให้ใช้ isolate margin ผมเตือนแล้วนะ ถ้าคุณใช้ cross แล้วระบบเทรดเนี่ยนะครับ เว็บเทรดเกิดผิดพลาดขึ้นมาคุณล้างพอร์ตหมดเลยนะ ดังนั้นให้ใช้แค่ isolate เท่านั้น เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลต่อจากนี้ อ่ะ position เนี้ยผมออกไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาทเนี่ย คุณมาเป็นเงินไทยมันเท่ากับหนึ่งแสนบาทไงนะครับ สามหมื่นสามพันสามร้อยดอลลาร์ประมาณสามประมาณแสนกว่าบาทนะครับแสนหนึ่งประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยผมเอาเงินตรงนี้ที่ผมเหลือเนี่ยที่ผมมีเนี่ยมาออก position เพิ่มปั๊บปังเข้าไปเห็นไหมเห็นไหมตอนนี้ผมมี position ใหม่ของผมแล้ว ตอนนี้มี position ใหม่ของผมแล้ว แต่เงินผมมีเท่าไหร่ครับ เท่าเดิม นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ย ผมใช้ rate สอง เอ็กซ์ สมมติว่าผมมีทุนแสนหนึ่งตีไปเลยแสนหนึ่งนะครับ เพราะอันนี้มันแปดหมื่นเก้าหมื่นมันมันขี้เกียจคำนวณคำนวณไปเลยแสนหนึ่งผมมีทุนแสนหนึ่งนะครับ มีทุนแสนหนึ่งแต่ว่าเงินที่ผมออกไปผมออกสองแสนนั่นหมายความว่าผมใช้ leverage เท่าไหร่ครับ ผมใช้ leverage สอง เอ็กซ์ แต่ความเสี่ยงผมอยู่แค่ position margin ในเดือนหกเท่านั้นเอง คือ position ล่าสุดที่ผมออกไปคือตรงนี้ แต่อีก position หนึ่งเนี่ย position ก่อนหน้าเนี่ยไร้ความเสี่ยงไปแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อให้ราคาดิ่งกลับลงมาเนี่ยนะครับ ต่อให้ราคาดิ่งกลับลงมาปั๊บมันก็โดน stop profit ของผม ผมก็ยังเหลือกำไรนิดหน่อยนะครับ เหลือกำไรนิดหน่อยไม่ขาดทุนทุนไม่หายเห็นไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าราคาจาก position นี้ล่าสุดของผมที่ผมออกไปเนี่ยถือว่ามันมีกำไรถือว่ามันมีกำไรแล้วเนี่ย ผมก็สามารถที่จะปรับตัวของ leverage เนี่ยนะครับ มาให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บนะครับ ผมก็เลื่อนนะครับตัวของ stop profit เนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนเหมือนตัวนี้นะครับ ตัวของ stop loss มาเป็น stop profit นะครับ ผมพูดสลับกันไปสลับกันมาเนาะนะครับ สมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับ <laughs> ในในวิดีโอนี้เพราะผมพูดปิดอ่าพูดไม่ใช่พูดผิดอ่ะมันมันมันไม่ได้กดไลค์ไปเมื่อกี้อ่ะพูดคนเดียวไปประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำตาจะไหลนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเองต้องมาพูดแบบ <laughs> ประโยคเดิมคำเดิมๆเลยแล้วรู้สึกว่าแบบผมข้ามไปเยอะเลยนะผมข้ามคำพูดไปเยอะเลยนะจากไลฟ์เมื่อกี้เนี่ยเออจากที่ไม่ได้ไลฟ์เมื่อกี้ นะครับ เอ่อดังนั้นเนี่ย ที่ผมบอกว่าผมให้ให้ให้ใช้ตัวของ ของตัวของเอ่อตัวของ isolate margin เพราะอะไรมาดูเหตุผล นะครับ ถือว่า เรายังไม่ออก position ใหม่ เรายังออกเรายังไม่ออก position ใหม่ใช่ไหม อ่ะ position เดิมปกติตอนนี้เนี่ยมันคือ ห้าหมื่น ใช่ไหมมันคือ ห้าหมื่น ในกรณีที่ exchange เกิดผิดพลาดนะครับ เกิดคำสั่งไม่ทำงานนะครับระบบล่มนั่นเองนะครับ ราคาปรับตัวลงมาแทนที่จะโดน stop profit เราไม่โดนคำสั่งไม่ทำงานไหลลงมาโดน liquidation เลยล้างพอร์ตเลย ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับตัว ห้าหมื่น ของเราเราจะล้างพอร์ตหมดเลย แต่ถ้าเราปรับเป็น หนึ่งร้อยเอ็กซ์ สุดเลย สุดเลยนะ เป็น หนึ่งร้อยเอ็กซ์ แบบนี้ คุณมาดู position margin ของเราจาก ห้าหมื่น มันเหลือพันเดียว ในกรณีที่เกิดผิดพลาดแบบระบบตายระบบล่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คุณขาดทุนแค่พันเดียว อีกห้าอีกห้าหมื่นที่เหลือเนี่ยยังอยู่ดี นะครับยังอยู่ดีนะครับไม่ได้หายไปไหนดังนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณใช้ isolate ถ้าคุณใช้ cross ไปทั้งพอร์ตเลยห้าหมื่นแปดหมื่นคุณหายไปหมดเลยนะ นะครับ หรือ ถ้าใครนะครับ ไม่อยากเก็บเงินไว้บน Exchange อยากจะถอนออกแบบนี้ได้ไหมได้ นี่ไง เนี่ย ตรงเนี้ยคุณก็ถอน ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ยคุณในพอร์ตตอนนี้คุณมี ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมคุณก็ถอนออกไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ย ถอนออกไป ศูนย์จุดศูนย์หก เหลือไว้ใน Exchange แค่เนี้ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ย นะครับเหลือไว้พันบาท เหลือไว้พันบาทนะครับ อีก แปดหมื่น ที่เหลือเนี่ยอีก แปดหมื่นห้าพัน ที่เหลือเนี่ยคุณถอนออกมาเก็บไว้ในกระเป๋าของคุณเองเลยก็ได้ไม่ต้องมาฝากไว้บน Exchange เห็นไหมนี่คือความสวยงาม นี่คือความสวยงามของการเทรดฟิวเจอร์นะ แต่ว่า ผมไม่ได้หมายความว่า คุณเทรดตามนี้แล้วคุณจะได้กำไรนะ นะครับไม่ใช่ว่าคุณเทรดตามนี้แล้วคุณจะได้กำไรนะครับตรงนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือการเทรดของคุณด้วย นะครับ ไม้แรกคุณไม่ต้องใช้เลเวลสูงคุณอยากใช้เลเวล สามเอ็กซ์ ใช่ไหมไม่ต้อง คุณออกแค่ หนึ่งเอ็กซ์ ไม้แรกก็พอหรือออก ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ ไม้แรกก็พอนะครับแต่ถ้าคุณเก่งขึ้นมาหน่อยคุณใช้ สองเอ็กซ์ ก็ได้ นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้ไม้แรก นะครับ แบบนี้ นี่คือตัวอย่าง position ที่ผมออกไปเนี่ยนะครับ คุณมาดูเงินทุนเนี่ยผมมีเท่าไหร่ เงินมีสามหมื่นกำไรหมื่นสี่เห็นไหมแต่ออก position margin เนี่ยเออไม่ใช่ออก order เนี่ยออก position ไปเนี่ยสามแสนนะ ความเสี่ยงศูนย์เลยเท่ากับศูนย์เลย เพราะว่าต่อต่อให้ราคามันดิ่งลงมาเนี่ยปั๊บเนี่ย ราคาดิ่งตุ้มลงมาเนี่ยเห็นไหมมันก็โดน stop profit ผม หรือเลวร้ายที่สุดไอ้ตัว position หนึ่งพัน บาทของผมเนี่ยก็โดน liquidate ไปล้างพอร์ตไป นี่เทคนิคการใช้ leverage สูงๆนะครับ แต่ว่าให้ให้ตัวของความเสี่ยงเนี่ย มันไม่ได้ขยับขึ้นตามไปด้วยนี่คือระบบที่ผมใช้กลยุทธ์การใช้ leverage ที่ผมใช้นะครับอ่ะฮัลโหลมีคนดูหรือเปล่าเอ่ยนะครับอ่า สิบ เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ เลยเนาะนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห แบบผมพลาดมากอ่ะคือรู้สึกว่าไลน์เนี้ย ผมกดไลค์จริงๆแล้วผมพูดได้ไม่ดีนะ แต่ตอนที่ไม่ได้กดไลค์เมื่อกี้ลืมกดไลค์นะรู้สึกว่าพูดได้ดีมากแบบเนื้อหาครบถ้วนเลยนะครับ นี่คือเทคนิคการใช้เลเวลเลทของผมนะครับ ถ้าคุณไปเอ่อมีคุณบอกว่า สิบ เอ็กซ์ เลย ร้อย เอ็กซ์ เลยนะครับ ถ้า position แรกคุณออกไป ร้อย เอ็กซ์ เลย มันสะบัด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณไปเลยนะ อะไรแบบนี้นะครับ ในการเพิ่มเลเวลเลทผมอะผมจะเพิ่มแบบนี้ ผมจะไม่โทษว่าไอ้เทรดเลเวลเลทคือพนันเทรดไม่ใช่นะ คือเทรดไม่เป็นมากกว่า <laughs> ใช้งานมันไม่เป็นมากกว่านะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนี่คือแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้ประโยชน์จากเลเวลเลทซึ่งมันสามารถใช้ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่วันนี้เอาเท่านี้ก่อน วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใช้มันเป็นมันก็เกิดประโยชน์ ใช้มันไม่เป็นในชีวิตแย่กว่าเดิมนะเลเวลเลทเนี่ยมันเหมือนประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ใช้ไม่เป็นก็เท่านั้นนะครับเอามาทิ้งท้ายกันหน่อยเนาะนะครับ การเทรดหรือว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนี่การเทรด margin หรือว่าการเทรดแบบ derivative เทรด future เทรด perpetual เทรด option เนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลงทุนนะครับ เกินระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นะครับ อย่าเห็นแต่กำไรนะครับ แล้วก็ขอ disclaimer ไปด้วยเลยแล้วกันเนาะนะครับ ในเนื้อหาในวิดีโอนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ใช่ที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็แค่นะครับ แสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับ แสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้นำแต่อย่างใดนะครับ ถ้าใครเอามาเทรดนะครับ ใช้กลยุทธ์การใช้เลเวลเลทแบบผมเนี่ยแล้วคุณจะไปเทรดคุณขาดทุนเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมเตือนแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดแต่ข้อดี ข้อดีผมก็พูดไปแล้วอ่ะข้อดีผมพูดไปแล้วนะครับ ข้อเสียผมก็บอกไปนะครับ ว่าคุณอย่าใช้ cross คุณใช้ cross คุณมีสิทธิ์คุณล้างพอร์ตหมดเลยนะครับ ให้ใช้ isolate นะครับ แล้วก็ระบบที่คุณเทรดเว็บที่คุณใช้เว็บเทรดที่คุณใช้เนี่ยมันต้องดีในระดับหนึ่งไม่ใช่แบบ ราคา panic สิบเปอร์เซ็นต์หน่อยแล้วปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเออแดกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะฮะ อันนี้อาจจะทำให้คำสั่ง stop loss stop profit ของคุณเนี่ยไม่ทำงานนั่นเองนะครับนี่ตรงนี้คือข้อเสียที่ผมก็บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้หรือว่าอะไรนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เทรดด้วย leverage นะครับ ที่เทรด leverage กับคุณหรือว่าเทรด future กับคุณได้นะครับ มีคำถามไหมเอ่ย มีอะไรจะพูดไหมเอ่ยนะครับ งงไหม ถามได้นะ ถามได้ อยากถามถามได้ทิ้งท้ายเนี่ยนะครับ ผมจะอยู่ประมาณสัก ห้านาทีแล้วกัน ก่อนที่ผมจะไปนะครับ ว่าสงสัยตรงไหน หรือว่าผมทวนทิ้งท้ายได้ไหม ได้ ผมทวนทิ้งท้ายก็ได้ นะครับ แต่พูดไปแล้วอ่ะ รู้สึกว่าแบบเสียงหายเจ็บคอตอนนี้คือ คือพูดซ้ำอันเดิมสองรอบนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า พิมพ์บอกหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์พิมพ์บอกหน่อยว่าถ้าเข้าใจก็พิมพ์ว่าเข้าใจหน่อย แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์มาหน่อยกันนะ ผมจะได้รู้นะ นะครับ มีสี่คนที่ดูตอนนี้นะครับ ก็สวัสดีทั้งสี่คน นะครับ ตอนนี้ราคากำลังปรับตัว ลงนะครับ ต่อให้ลงก็ไม่ชิก็ชิลแล้วนะครับ เพราะยังไงก็ลงผมก็ยังเหลือกำไรนิดหน่อยนะ ทุนไม่หาย อย่างน้อยทุนไม่หายแน่นอน นะครับ เอ่อ ไม่น่าจะ มีมานะ หรือว่ามัน delay วะ เออ มัน delay นี่นะครับ เดี๋ยวผมรอสักแป๊บหนึ่งก็ได้ นะครับ เข้าเข้าเข้าใจใช่ไหมเออ แต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมพูดไม่ดีเท่าเมื่อกี้อ่ะ <laughs> ที่ที่ที่ผมลืมกด stream อ่ะ เพราะปกติผมใช้ตัวของ stream อ่า StreamYard ไง คือตัวนี้ นะครับ คือตัวนี้คือแบบกดไลค์มันก็ไปเลย แต่ว่าทีเนี้ยพอเรากดพอมาใช้แบบปกติแบบแบบเขาเรียกว่า local อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ผมกดแค่ stream ตัวเนี้ยใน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 ตัวของ Streamlabs โอ บี เอส เนี่ย แต่ผมลืมกด stream ตัวนี้ <laughs> ตัวเนี้ย ผมพูดคนเดียวไปครึ่งชั่วโมงนะ โอ้โหแบบ <laughs> อะไรวะ งงตัวเองมากเลยนะครับ เอ่อถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ผมก็จะจบไลฟ์ อ่าเพียงเท่านี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครสงสัยอะไรนะครับ อ่าติดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าทักมาทางเพจก็ได้เดี๋ยวผมก็ทำวิดีโอ อ่าเคลียร์หรือว่าชี้แจงในส่วนที่ผมตกหล่นไปเนาะ ผมคิดว่าผมน่าจะตกหล่นไปแหละ นะครับ เพราะว่าผม ผมน่าจะข้ามไปเยอะแหละนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โควิดรักษาสุขภาพกันด้วยนะ ตอนนี้ผมไลฟ์ผมก็ใส่ หน้ากากนะ ป้องกันโควิดเผื่อมาตามอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ <laughs> เริ่มบ้าแล้วตอนนี้อยู่คนเดียว โอเค บ๊ายบาย โชคดีในการทำกำไรนะครับ สวัสดีมากๆครับ